บทที่ 6 ด้วยแสงสีทองที่บินเข้าสู่ร่างกายลินเบดูเหมือนจะเข้าสู่ความสับสนวุ่นวาย ในความโกลาหลที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาเห็นร่างที่ใหญ่โตมโหฬารอย่างหาที่เปรียบมิได้ ร่างนั้นยืนอยู่ในแสงและเงาที่เจิดจ้า ก่อนที่ลินเบจะเห็นภาพเฉพาะของร่างนั้นอย่างชัดเจน เขาก็เห็นร่างที่ใหญ่โตนั้นยกขวานขนาดใหญ่ขึ้นฟ้า บูม ขวานขนาดใหญ่ที่ชูขึ้นฟ้ากระแทกใส่ลินเบ จิตใจของเขาตกตะลึงและเขาผละออกจากภาพลวงตาเหงื่อออกมากบนใบหน้าของเขา ทันใดนั้นลินเบรู้สึกว่ามือของเขาจมลง จากนั้นเขาก็เห็นขวานยักษ์ที่เรียบง่ายและไม่โอ้อวดปรากฏอยู่ในมือขวาของเขา พลังที่น่ากลัวแผ่ออกมาจากขวานยักษ์รอบๆ ซูหยุนเทาและคนอื่นๆมองไปที่ขวานยักษ์ในมือของหลินเปยอด้วยความสยดสยอง และก้าวถอยหลังโดยไม่ได้ตั้งใจ ภายใต้ขวานยักษ์พวกเขารู้สึกว่าหายใจลำบากมากและมีภาพลวงตาอยู่เสมอว่าพวกเขาจะถูกแบ่งครึ่งในวินาทีต่อมา นี่คือขวานเปิดฟ้าผางกู ลินเบมองลงไปที่ขวานยักษ์ที่หนักมาก ขวานยักษ์นั้นใหญ่เกือบครึ่งตัวของเขา และมันหนักมากที่จะถือไว้ในมือ ปัง ลินเบไม่สามารถรับน้ำหนักขวานยักษ์และปล่อยให้มันตกลงไปที่พื้น บูม พร้อมกับเสียงที่ดังร่องน้ำลึกถูกตัดออกจากพื้นดิน ทอดยาวไปไกล วินาทีต่อมาขวานยักษ์ในมือของลินเบก็หายไปทันที ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมาจากทั่วร่างกายของเขาลินเบเดินโซเซและล้มลงกับพื้นหน้าซีด พลังวิญญาณระดับ10สามารถอยู่ได้เพียง1หรือ2วินาทีสำหรับขวานเปิดฟ้าของแพนกู การบริโภควิญญาณสุดยอดนั้นยอดเยี่ยมมากหรือไม่ ลินเบล้มลงกับพื้นด้วยท่าทางหมดหนทาง คนอื่นๆจ้องมองด้วยความประหลาดใจที่ร่องน้ำที่ถูกขวานยักษ์ตัดและพูดไม่ออก นี่มันวิญญาณประเภทไหนกันนะ มันหยาบเกินไปที่จะผ่าพื้นแบบนี้ด้วยขวานใช่ไหม เสี่ยวเปยอคุณโอเคไหม ผู้เฒ่าอดัมเห็นหลินเปยอล้มลงกับพื้น และรีบรุดไปตรวจร่างกายของหลินเปยอ ลินเบส่ายหัวและพูดว่าคุณปู่ผมสบายดีแค่ เขาเพิ่งสูญเสียพละกำลังไป จู่ๆซูหยุนเทาก็พูดตามคำพูดของหลินเปยอ แล้วรีบเดินไปหาเขาถามอย่างตื่นเต้น ขอชื่อคุณได้ไหม ถ้าตอนนี้เขาอ่านถูกต้องเด็กคนนี้ได้ปลุกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ทรงพลังมาก ทันทีที่ขวานอหอวูหยุนปรากฏตัวซูหยุนเทาดูเหมือนจะเห็นภาพโลกแตก ซึ่งเกือบทำให้เขาคุกเข่าลง ยิ่งกว่านั้นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่เพิ่งตื่นขึ้นยังมีพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันชื่อหลินเปยอ ลินเบตอบแต่เขาพึมพำกับตัวเอง มีบางอย่างผิดปกติกับการแสดงออกของซูหยุนเทา เขาไม่ควรให้คำจำกัดความของจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สิ้นเปลือง เหรอ คุณไม่ได้บอกว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สูญเปล่า ฉันจะเป็นพระเจ้าและบรรพบุรุษในอนาคตได้อย่างไร ซูหยุนเทายังคงมีสถานะที่สูงมากในหัวใจของนักเดินทางในทวีปดูลูโอ มีข่าวลือว่าตราบใดที่ดูลูโอตาบอดคนนี้บอกว่าวิญญาณการต่อสู้ของคุณเป็นวิญญาณการต่อสู้ที่สูญเปล่าเมื่อคุณปลุกจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณ คุณจะปลอดภัย รับประกันความสำเร็จในอนาคตคือพระเจ้า แต่เมื่อมองไปที่การแสดงออกของซูหยุนเทาในตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขที่ได้ปลุกผานกูและเปิดขวานฟ้ามากกว่าที่เขาปลุกด้วยตัวเอง ถ้าซูหยุนเทารู้ว่าตอนนี้หลินเปยอกำลังคิดอะไรอยู่ เขาจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะบ่น แม้ว่าพวกนายจะเรียกฉันว่าตาบอดดูลูโอ แต่ฉันก็ไม่ได้ตาบอดจริงๆเฮ ฉันไม่เห็นร่องน้ำลึกเช่นนั้นหรือ ฉันไม่รู้สึกถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวของจิตวิญญาณการต่อสู้ขวานยักษ์เหรอ ฉันจะไม่ลืมตาและพูดเรื่องไร้สาระ แน่นอนซูหยุนเทาไม่รู้เกี่ยวกับความคิดที่ยอดเยี่ยมของลินเบ เขาเพิ่งเห็นว่าลินเบมองเขาแปลกๆเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงตระหนักว่าปฏิกิริยาของเขาอาจจะมากเกินไป เขายิ้มอย่างเคอะเขินแล้วถามว่า น้องเล็กเจ้ายังยืนขึ้นได้หรือไม่ข้ายังต้องให้เจ้าทดสอบพลังวิญญาณ ไม่มีปัญหาเลย ในช่วงเวลาขององค์การสนทนาลินเบได้รับพลังกลับคืนมาแล้วและไม่มีปัญหาในการลุกขึ้นยืน ซูหยุนเทาหยิบลูกบอลคริสตัลสีขาวออกมาจากที่ไหนเลย มองไปที่หลินเปยออย่างมีความหวังและพูดว่า เอาละวางมือบนนี้ ตามการคาดเดาของเขาถ้าหลินเปยอสามารถปลุกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ทรงพลังได้ เขาต้องมีพลังวิญญาณและพลังวิญญาณโดยกำเนิดก็ไม่เล็ก มันอาจจะ ลินเบวางมือบนลูกบอลคริสตัลตามคำพูดของเขา วินาทีต่อมาแสงพร่างพรายก็พุ่งออกมาจากลูกบอลคริสตัล ทุกคนมองภาพนี้ด้วยความประหลาดใจ ดวงตาของซูหยุนเทาเบิกกว้างริมฝีปากของเขาสั่นและเขาตะโกน อย่างแรกเต็มไปด้วยพลังวิญญาณโดยกำเนิด มันเต็มไปด้วยพลังวิญญาณโดยกำเนิดจริงๆ เขามองไปที่ลินเบด้วยความประหลาดใจ หลินเป้ย มันจบลงแล้ว จิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์ ไม่ใช่สิ่งที่เขาไม่เคยได้ยินจากซูหยุนเทา ผู้ชายคนนี้จะไม่เชิญฉันเข้าร่วมสปิริตฮอลล์ใช่ไหม ลินเบมองไปที่การแสดงออกของซูยุนเตาและแอบคาดเดาในใจของเขา หากไม่เข้าร่วมท่านจะถูกสปิริตฮอลล์สังหารหรือไม่ คุณคืออัจฉริยะ อัจฉริยะไร้เทียมทาน ซูหยุนเทาตบไหล่หลินเปยอและพูดอย่างตื่นเต้น เมื่อเทียบกับเด็กในหมู่บ้านวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณ เด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาคืออัจฉริยะที่แท้จริงอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างน้อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาก็ไม่ใช่จิตวิญญาณการต่อสู้ที่สูญเปล่า ย่าเงินสีน้ำเงิน ลูกเอ๋ยเจ้ายินดีเข้าร่วมวังหอวู่ฮั่นหรือไม่ เข้าร่วมสปิริตฮอลล์ของเราด้วยพรสวรรค์ของคุณ คุณจะสามารถเข้าสู่สปิริตซิตี้และได้รับทรัพยากรการฝึกฝนที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน หากเป็นไปได้ผู้ใหญ่ในสปิริตซิตี้อาจยอมรับคุณเป็นลูกศิษย์ด้วยซ้ำ เอาเลยผู้ชายคนนี้ชวนฉันเข้าร่วม WU ฮุนเดียนจริงๆ ฉันควรจะเห็นด้วยหรือไม่ มีสาวงามเช่นไบบิดง เคียนเรนเอ็กและฮูเลียนาในสปิริตฮอลล์และยังเป็นองค์กรที่ทรงพลังที่สุดในแผ่นดินใหญ่ด้วยทรัพยากรการฝึกอบรมที่ดีที่สุด ดังนั้นการเข้าร่วมสปิริตฮอลล์จะไม่ทำร้ายคุณอย่างแน่นอน สำหรับสัตว์ประหลาดทั้ง7ของชเร็ก พวกมันยังมีสามสาวงามได้แก่เสี่ยวหอวู่จู้จู้ชิงและหนิงหรงหรง และติดตามถังซานไม่ว่าเขาจะได้ตั๋วเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าก็ตาม ซาร่าคุณจะเลือกอย่างไร หลังจากดิ้นรนเป็นเวลานานลินเบก็พูดกับสุยุนเตาผู้คาดหวัง มาสเตอร์โซมาสเตอร์ฉันอยากจะคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ซูหยุนเทาตกตะลึงไปครู่หนึ่งไม่เคยคาดคิดว่าหลินเปยอเด็กอายุ6 ขวบจะนิ่งได้ขนาดนี้ และรู้ว่าเขาต้องคิดถึงเรื่องนี้ แต่เรื่องแบบนี้ต้องพิจารณา เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ซูหยุนเทายิ้มและพูดว่า เอาละเรื่องนี้จำเป็นต้องได้รับการพิจารณา ถ้าคุณคิดให้ชัดเจนมาที่ WU Hun Hall ใน Notting City เพื่อหาฉัน เขาตบไหล่ลินเบและลุกขึ้นยืน เอาละถึงเวลาที่ฉันต้องไปแล้วตั้งหน้าตั้งตารอการประชุมครั้งต่อไปของเรา ซูหยุนเทาจากไปอย่างสง่างาม ลินเบถูกชาวบ้านในหมู่บ้านเฟนกลินล้อมรอบ หมู่บ้านเฟิงหลินซึ่งไม่เคยมีปรมาจารย์วิญญาณ ไม่เพียงแต่มีปรมาจารย์วิญญาณในปัจจุบัน แต่ตามที่ปรมาจารย์วิญญาณปรมาจารย์ เด็กคนนี้ยังเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ ลินเบกลายเป็นเด็กชายที่สะดุดตาที่สุดในฝูงชนทันที หลังจากจัดการกับชาวบ้านที่กระตือรือร้นลินเบก็ช่วยอดัมกลับบ้าน ชายชราดูมีความสุขมากและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็ยังไม่หายไปตั้งแต่ซูหยุนเทาจากไป เขามองไปที่ลินเบและพูดด้วยความโล่งใจ เซี่ยวเป๋ยคุณปู่ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ตราบใดที่คุณตัดสินใจคุณปู่จะสนับสนุนคุณ ลินเบรู้ว่าโออดัมกำลังพูดถึงการเข้าร่วม WU ฮุนเดียน เขาพยักหน้าเล็กน้อยให้ชายชราและพูดว่าคุณปู่ผมรู้ ลินเบผู้มีเครื่องจำลองการเดินทางในอวกาศ อันที่จริงแล้วไม่ต้องการทรัพยากรการฝึกอบรมของ WU Hun Temple โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของดูลูโอคอนติเนนต์พระราชวัง WU ฮุนถูกกำหนดให้เป็นศัตรูของตัวเอกทางซานและศัตรูของตัวเอกมักไม่จบลงด้วยดี คุณไม่เห็นหรือว่าในหนังสือต้นฉบับ ในที่สุดวัง WU ฮุนก็อยู่ในมือของถังซานและคนอื่นๆถูกทำลาย ลินเบต้องพิจารณาอย่างจริงจัง ประโยชน์ขององค์การเข้าร่วม WU ฮุนเดียนมีมากกว่าความเสี่ยงที่เขาและตัวเอกจะกลายเป็นศัตรูหรือไม่ หากเกินก็ไม่มีปัญหาในการเข้าร่วม ถ้าคุณไม่เกินคุณจะไม่ถามปัญหาถ้าคุณเข้าร่วม WU ฮุนเดียน ในอนิเมะไบบิดง เคียนเรนเอ็ก ฮูเลียนาและคนอื่นๆนั้นสวยงามมากแต่ลินเบนั้นไม่ดีนักที่มุมมองทั้งสามนั้นเป็นไปตามประสาทสัมผัสทั้งห้านอกจากนี้ถ้าฉันเข้าร่วม WU ฮุนเดียนฉันจะได้รับความชื่นชอบจากสาวงามหลายคนหรือไม่ นี่ไม่ใช่นิยายเจ๋งๆ เมื่อคุณครอบงำความงามจะโพสต์กลับหัวกลับหาง ทุกคนเป็นคนที่มีความคิดและบุคลิกภาพที่เป็นอิสระ และจะไม่ไร้สมองเหมือนในนิยายของซวงเหวิน ลินเบจึงต้องคิดให้ชัดเจนเกี่ยวกับประโยชน์ขององค์การเข้าร่วม WU ฮุนเดียน ประการแรกคือทรัพยากรการบ่มเพาะ ในเรื่องนี้ WU ฮุนเดียนนั้นดีที่สุดอย่างแน่นอนแต่ไม่มีการรับประกันว่าเจ้าจะกลายเป็นเทพเจ้าในระยะต่อไป ในนิยายต้นฉบับไบบี้ดงและเคียนเรนเอ็กกลายเป็นเทพเจ้าใน WU ฮุนเดียน สำหรับชาเร็ก ในช่วงแรกไม่มีแหล่งฝึกฝนและทุกคนต่างต่อสู้ด้วยความสามารถของตนเอง จนกระทั่งถังซานกลับมาจากในตาแห่งน้ำแข็งและไฟ สัตว์ประหลาดชเร็กทั้ง7ก็เข้าสู่ขั้นตอนของการบินจริงๆ ข้อดีขององค์การเข้าร่วมกับชเร็กคือมีการรับประกันตั๋วเข้าสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้า ข้อเสียคือกลุ่มของไดมูไบมีพฤติกรรมค่อนข้างสองมาตรฐานคำพูดและการกระทำมักขัดแย้งกัน และแนวคิดบางอย่างค่อนข้างไม่เหมาะสม แต่โชคดีที่พวกเขาไม่ใช่คนร้ายเสียทีเดียว ตราบใดที่คุณรับประกันได้ว่าคุณจะออกจากโคลนได้โดยไม่เปรอะเปื้อน การเข้าร่วมกับชเร็กนั้นดีกว่าการเข้าร่วมวูฮันเดียนมากจริงๆ หลังจากการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน การติดตามตัวเอกของถังซานยังคงเป็นทางเลือกสำหรับผู้เดินทางเพื่อเพิ่มความสนใจในโลกของดูลูโอแดลู ลินเบถูตรงกลางคิ้วและพึมพำกับตัวเอง แต่ฉันควรเข้าร่วม WU ฮุนเดียนดีกว่า ลินเบไม่ชอบมุมมองทั้งสามของแก๊งชเร็ก แม้ว่าเขาจะเข้าร่วมกับชเร็กเขาก็อาจจะขัดแย้งกับไดมูไปและคนอื่นๆ เพราะทั้งสามคนนั้นมีมุมมองที่แตกต่างกันและพวกเขาไม่ลงรอยกันเลย แล้วทำไมต้องเข้าร่วม WU ฮุนเดียนดีกว่า แม้ว่าหอวู่ฮั่นเตี้ยนจะถูกกำหนดให้เป็นศัตรูของตัวละครหลักถังซาน และสงครามที่แผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปก็เริ่มต้นขึ้นในภายหลัง แต่ถ้าคุณต้องการพูดว่าหอวู่ฮั่นเตี้ยนนั้นเลวร้าย ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นความจริง ทั้งสองฝ่ายมีสถานะเป็นปฏิปักษ์กันมากกว่า มาตรการหลายอย่างของ WU ฮุนเดียนนั้นเป็นมิตรกับปรมาจารย์วิญญาณทั่วไปอย่างมาก และลินเบก็เห็นด้วยกับสิ่งนี้ในใจของเขา ไม่ต้องพูดถึงสงครามรวมชาติที่เปิดตัวในภายหลัง ไม่ว่าไบบี้ดงและเคียนดาโอลิวจะเริ่มต้นสงครามด้วยความคิดใดลินเบก็รู้สึกว่าหาก WU ฮุนเดียนรวมทวีปดูลูโอเข้าด้วยกันจริงๆ มันจะดีมากสำหรับคนส่วนใหญ่ ท้ายที่สุดเป็นไปไม่ได้ที่ทั้งสองอาณาจักรคือไทแอนโดและซิงกลูโอจะอยู่อย่างสันติตลอดไป จะมีวันที่สงครามจะปะทุขึ้นระหว่างทั้งสองเสมอ เมื่อทั้งสองจักรวรรดิทำสงครามกัน มันจะยังคงส่งผลกระทบต่อทั้งทวีป เป็นเพียงว่าไบบี้ดงล้มเหลวในที่สุด ลินเบส่ายหัวและถอนหายใจ หากสตรีผู้นั้นไม่ประสบกับเรื่องน่าสลดใจเช่นนี้ และหัวใจของนางไม่ได้ถูกกลืนกินไปด้วยความเกลียดชัง นางอาจกลายเป็นจักรพรรดินีหญิงคนแรกที่รวมทวีปต้าหลัวเป็นหนึ่งเดียวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ไม่แน่ใจว่า หากเขาไม่มีอดีตที่น่าเศร้าเช่นนี้ไบบี้ดงอาจกลายเป็นภรรยาของยูเซียวแกงและความสำเร็จสูงสุดของเขาคือตำแหน่งดูลูโอเท่านั้น อดีตอันน่าสลดใจหล่อหลอมโป๊ปหญิงผู้เลือดเย็นและไร้ความปราณี และในขณะเดียวกันก็ฝังความรักและความกรุณาของผู้หญิงคนหนึ่ง มันน่าเสียดายน่าเสียดาย ลินเบแอบถอนหายใจเมื่อเขานึกถึงชะตากรรมของไบบี้ดงในหนังสือต้นฉบับ สัตว์ร้ายที่เรียกว่าจิฮิโรจิและตระกูลของเขาซึ่งมีรูปร่างเป็นมนุษย์ แต่ไม่มีหัวใจของมนุษย์และใช้ข้ออ้างเพื่อปกปิดความปรารถนาและบาปที่สกปรกของพวกเขา สิ่งที่พวกเขาสนใจก็คือตัวเขาเอง แต่ไม่ว่าการกระทำและความคิดของพวกเขาจะทำร้ายหรือทำลายผู้อื่นหรือไม่ ตัดสินใจแล้วเข้าร่วมสปิริตฮอลล์กันเถอะ ประกายแวววาวในดวงตาของลินเบ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่บิบิดงทำไม่ได้ เขาจะทำ ฉันต้องการให้ทวีปดูลูโอนี้ยังคงประกาศชื่อของฉันในอีกหมื่นปีต่อมา เคารพฉันในฐานะจักรพรรดิองค์แรก ลินเบกำหมัดแน่นและตั้งเป้าหมายเล็กๆสำหรับตัวเอง เขาต้องการรวมทวีปดูลูโอนี้ให้เป็นหนึ่งเดียวและกลายเป็นจักรพรรดิสูงสุด ส่วนเทพ เชี่ยเอ้ย เทพเจ้าของดูลูโอล้วนเป็นหุ่นเชิดของกฎของก็อดเรียว เจ้ากล้าเชื่อหรือไม่ว่าหลังจากกลายเป็นเทพเจ้าแล้ว เจ้าจะถูกผูกมัดตามกฎของอาณาจักรแห่งพระเจ้า คุณไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ และคุณไม่สามารถออกจากอาณาจักรแห่งพระเจ้าได้ ก็อดเรียวฟังดูสูงส่ง แต่สำหรับเทพเจ้าหลายๆตัวแล้วมันเหมือนกรงกว้างมากกว่า มิฉะนั้นเทพชูราและเทพทะเลจะส่งต่อตำแหน่งเทพ เป็นเพราะพวกเขาอยู่ในอาณาจักรแห่งพระเจ้า เหมือนกับอยู่ในคุก ความหมายของเทพเจ้าดังกล่าวคืออะไร ดีกว่าที่จะเป็นจักรพรรดิที่เก๋ไก๋และสะดวกสบายที่สุดในโลก เมื่อลินเบตัดสินใจได้ซูหยุนเทาก็กลับไปที่นอตติงซิตี้เช่นกัน เขากลับไปที่ WU ฮุนฮอลและพบมาสเตอร์มาซิลนูโอ ท่านอาจารย์ข้าคือซูหยุนเทา หยุนเทาสถานการณ์การตื่นในปีนี้เป็นอย่างไรบ้าง แมทธิวนูโอผมขาวเห็นซูหยุนเทาเข้าประตูด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าของเขา การแสดงออกของซูหยุนเทาตื่นเต้นเล็กน้อย เหมือนเด็กขอสินเชื่อและพูดด้วยรอยยิ้ม ท่านอาจารย์ครั้งนี้ข้าพเจ้าไปชนบทและได้พบกับเด็กที่น่าสนใจสองคน แมทธิวนูโอรู้สึกสงสัย เด็กสองคนที่น่าสนใจ คือฉันได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณในหมู่บ้านจิตวิญญาณแห่งเซนต์แต่โชคไม่ดีที่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาคือหญ้าเงินสีน้ำเงิน อาจารย์ท่านไม่คิดหรือว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่จะพูด หญ้าเงินสีฟ้าเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ไร้ประโยชน์ แม้ว่าเด็กจะเกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณ เขาจะประสบความสำเร็จอะไรในอนาคต ปากม้าเป็นไร ใช้คำแบบนี้เหรอ มาซินูโอไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี และถาม เด็กคนนี้น่าสนใจจริงๆ หญ้าสีเงินสีน้ำเงินเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่พิการ แต่เขามีพลังวิญญาณเต็มเปี่ยมโดยธรรมชาติ เมื่อพูดอย่างนั้นแมทธิวนูโอก็ขมวดคิ้วราวกับว่าเขาคิดอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นท่าทางของแมทธิวนูโอซูหยุนเทากอดไม่ได้ที่จะถามว่าอาจารย์ท่านเป็นอะไรไป ฉันอ่านทฤษฎี แมทธิวนูโอยังคงคิดอยู่เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของซูยุนเตาเขาตอบว่าหนึ่งในทฤษฎีกล่าวว่าปริมาณของพลังวิญญาณโดยกำเนิดนั้นแปรผันโดยตรงกับคุณภาพของจิตวิญญาณการต่อสู้ เอฟเฟกต์ผีเสื้อที่เกิดจากการข้ามลินเบได้เริ่มปรากฏขึ้นแล้ว ในหนังสือต้นฉบับแมทธิวนูโอคุ้นเคยกับปรมาจารย์ยูเซียวแกงเป็นอย่างดี เขาได้อ่านผลงานของยูเซียวแกงและรู้ทฤษฎีบางอย่างในนั้น แต่หลังจากที่ซูหยุนเทาถูกปลุกโดยถังซานในหนังสือต้นฉบับ เขาไม่ได้แจ้งแมทธิวเกี่ยวกับการปลุกของถังซาน สิ่งนี้ทำให้แมทธิวลูโอในผลงานต้นฉบับไม่ได้นึกถึง Ten Core Competitive Theory of W Hun ของยูเซียวแก๊งเลย แต่ตอนนี้หลังจากคิดอยู่พักหนึ่งแมทธิวก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ ซูหยุนเทาตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เขาเกาหัวและถามว่า อาจารย์นี่หมายความว่าอย่างไร แมทธิวลูโอส่ายหัวชำเลืองมองที่สุยุนเตาและอธิบายว่า ประโยคนี้หมายความว่าเมื่อคนคนหนึ่งปลูกจิตวิญญาณการต่อสู้ยิ่งคุณภาพของจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ตื่นขึ้นสูงเท่าไร พลังวิญญาณโดยกำเนิดก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น มากมายให้ฉันถามคุณคุณภาพของ Blue Silver Grass สามารถทำให้เด็กมีพลังวิญญาณโดยกำเนิดได้หรือไม่ ซูหยุนเทาส่ายหัวอย่างแน่วแน่ ไม่ย่าเงินสีน้ำเงินได้รับการยอมรับว่าไร้ประโยชน์ ก่อนที่เขาจะพูดจบซูหยุนเทาอ้าปากกว้างและมองไปที่แมทธิวลูโอด้วยความไม่เชื่อ อาจารย์คุณหมายถึงอะไร เด็กที่เกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณอาจมีจิตวิญญาณการต่อสู้อื่นนอกเหนือจากหญ้าสีเงินสีฟ้า แมทธิวพูดพร้อมกับถอนหายใจ ดวงตาของซูหยุนเทาเบิกกว้าง เด็กคนนั้นมีจิตวิญญาณการต่อสู้แฝดจริงหรือ จิตวิญญาณการต่อสู้แบบแฝดมีพลังมากกว่าพลังวิญญาณโดยกำเนิดใดๆ แมทธิวลูโอมองไปที่สุยุนเตาอย่างแผ่วเบาและถามว่าคุณเชิญเด็กคนนั้นให้เข้าร่วมสปิริตฮอลล์ของเราหรือไม่ ซูหยุนเทาอ้าปากพูดไม่ออก ฉันเชิญอึในตอนนั้นฉันคิดว่าเด็กคนนี้มีเพียงหญ้าเงินสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่พิการ นายใหญ่แล้วฉันจะกลับไปหาเด็กคนไหนตอนนี้ล่ะ ช่างเถอะ แมทธิวลูโอส่ายหัวและหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็พูดว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปกับคุณ ตอนนี้เขาสังเกตเห็นพรสวรรค์ของอีกฝ่ายแล้ว โดยธรรมชาติแล้วอัจฉริยะประเภทนี้จะต้องรวมตัวกันที่สปิริตฮอลล์ ถ้าลูกของย่าเงินสีน้ำเงินหอวูหยุนเป็นหอวูหยุนแฝดจริงๆ มันก็คุ้มค่ากับการเดินทางของเขา ลินเบไม่ทราบว่าปีกของผีเสื้อที่กระพืออยู่นอกท้องฟ้าได้เบี่ยงเบนไปจากเนื้อเรื่องเล็กน้อยแล้ว หลังจากตัดสินใจแล้วเขาก็รอให้เวลาล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืน ในเวลาเที่ยงคืนคะแนนการจำลองจะ refresh ลินเบเริ่มจำลองทันที เวลาและพื้นที่จำลองที่เลือก เวลาและพื้นที่คู่ขนานของทวีปโตหลัว ใช้จุดจำลองเล็กน้อยเพื่อเริ่มการจำลองการเดินทางข้ามเวลา โลกปี 2022 ในฐานะบัณฑิตและเยาวชนที่ว่างงาน คุณบังเอิญตกลงไปในท่อระบายน้ำขณะข้ามถนน มีอุโมงค์มิติเวลาอยู่ในท่อน้ำทิ้ง และคุณเดินทางไปยังทวีปดูลูโอผ่านอุโมงค์มิติเวลา คนดีอีกหนึ่งช่องทางการเดินทาง คราวที่แล้วเป็นการรั่วไหลของโทรศัพท์มือถือ ครั้งนี้เป็นการรั่วไหลโดยตรงไปยังอุโมงค์กาลอวกาศทั้งหมด แต่ครั้งนี้จะไม่เหมือนทางข้ามห้องน้ำนะ ความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นในใจของลินเบ ตอนอายุ 23 ปีคุณตกลงไปในอุโมงค์กาลอวกาศโชคดีที่ความสูงไม่สูงนักและคุณก็แค่ขาซ้ายหัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคราวนี้ฉันไม่ล้มตายทันทีที่ข้ามไป แต่ด้วยขาที่หักหรืออะไรสักอย่าง การเริ่มต้นที่แย่เกินไป ลินเบบ่นในขณะที่อ่านต่อไป คุณได้เดินทางไปยังถิ่นทุรกันดารที่ไม่รู้จักในทวีปดูลูโอและคุณไม่เห็นผู้คนที่มีชีวิตเลย เนื่องจากคุณขาซ้ายหักคุณจึงต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในถิ่นทุรกันดาร คุณถูกสัตว์ป่าโจมตีและได้รับบาดเจ็บ คุณเอาชนะสัตว์ร้ายด้วยหินและไม้ และให้อาหารด้วยรากหญ้าหอยทากไส้เดือนและสิ่งอื่นๆ อืดนี่มันไม่น่าอนาถเกินไปเหรอ แม้แต่หอยทากและไส้เดือนก็ยังกินได้ แม้ว่าในสายตาของเบเย่สิ่งเหล่านี้สามารถกินได้โดยไม่ต้องหันศีรษะ แต่ลินเบไม่ใช่เบเย่ เขาไม่สามารถทนดูมันได้อีกต่อไป แต่พิมพ์ดีดยังสดชื่น คุณอยู่รอดในถิ่นทุรกันดารด้วยความยากลำบาก เมื่อคุณหิวคุณกินหอยทากรากหญ้าและไส้เดือน เมื่อคุณกระหายน้ำคุณจะดื่มน้ำค้างและฝนสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายสร้างพลังใจของคุณให้เหนือกว่าคนทั่วไป ตอนอายุ 24 คุณโชคดีพอที่จะได้พบกับอาหารปรมาจารย์วิญญาณที่ออกไปฝึกฝน คุณขอให้บุคคลอื่นช่วยคุณ อรหันต์เห็นว่าคุณมีประสบการณ์แปลกๆจึงช่วยชีวิตคุณและนำคุณกลับมายังโลกมนุษย์ อาศัยทักษะการทำอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ คุณจึงกลายเป็นผู้รับใช้ของอาหารผู้เป็นปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณ วันหนึ่งคุณขอให้อาหารปลูกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ให้กับคุณ แม้ว่าอาหารจะแปลกใจที่คุณไม่ได้ปลูกจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณตอนอายุ 24 แต่คุณก็ยังปลูกจิตวิญญาณการต่อสู้ให้กับคุณ คุณได้ปลูกวิญญาณสัตว์ร้ายหอยทากแต่คุณไม่มีพลังวิญญาณ คุณรู้สึกสิ้นหวังและรู้สึกว่าโชคชะตาไม่ยุติธรรม แต่โชคดีที่จิตานุภาพอันแน่วแน่ของคุณเป็นกำลังใจให้คุณอย่างรวดเร็ว คุณสามารถเป็นผู้รับใช้ภายใต้อาหารได้อย่างสบายใจ ตอนอายุ 25 ปีอาฮันถูกฆ่าโดยศัตรูและคุณมีส่วนเกี่ยวข้องและถูกสังหารด้วย การจำลองนี้สิ้นสุดลงแล้วคุณสามารถเลือกหนึ่งในรางวัลต่อไปนี้ 1. ขาซ้ายหัก 2. อาหารอร่อย 3. จิตานุภาพที่แข็งแกร่ง หลินเป้ย ขาซ้ายหักได้รางวัลอะไร คุณจะเลือกรางวัลประเภทนี้ก็ต่อเมื่อสมองของคุณตลก ฉันเลือก 3 จิตานุภาพเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ มันสามารถให้คุณเห็นรุ่งอรุณในความมืด มันสามารถให้คุณเห็นแสงแห่งความหวังในก้นบึ้งของความสิ้นหวัง มันสามารถให้คุณต่อสู้หาทางออกในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง วันต่อมาซูหยุนเทาและอาจารย์หมาซิ่วหนิวไปที่หมู่บ้านวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่เช้า เมื่อโอแจ็คเห็นซูยุนเตาและแมทธิวนูโอเขาก็ตกตะลึง Master Soul Master ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ เด็กที่เกิดมาพร้อมกับพลังวิญญาณเมื่อวานนี้อยู่ที่ไหน เราต้องไปหาเขา ซูหยุนเทาและแมทธิวนูโอมาพบถังซานโดยธรรมชาติ เด็กคนนั้นมีปัญหาอะไร ผู้เฒ่าแจ็คไม่ได้บอกทันทีว่าถังซานอาศัยอยู่ที่ไหน แต่ถามก่อน แมทธิววางมือไพโล่หลังและพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่มีปัญหาแค่ว่า WU ฮุนเดียนของเราคิดว่าเขามีพรสวรรค์มากเราจึงอยากถามเขาว่าเขาต้องการเข้าร่วม WU ฮุนเดียนหรือไม่ เข้าร่วม WU ฮุนเดียนเฒ่าแจ็คมีความสุขมาก ในฐานะองค์กรที่มีอำนาจมากที่สุดในแผ่นดินใหญ่ WU ฮุนเดียนคงจะดีมากถ้าเซี่ยวซานสามารถเข้าร่วม WU ฮุนเดียนได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ผู้เฒ่าแจ็คก็พูดอย่างมีความสุข คุณทั้งสองวิญญาณปรมาจารย์โปรดมากับฉัน ขณะที่พาซูหยุนเทาและแมทธิวนูโอไปที่บ้านของถังซานเขายังแนะนำข้อมูลพื้นฐานบางอย่างเกี่ยวกับถังซานด้วย ส่วนใหญ่เป็นเพราะถังห่าวที่มีแอลกอฮอล์แจ็คผู้เฒ่าจึงต้องพูดเรื่องนี้และฉีดวัคซีนให้ซูหยุนเทาและแมทธิวนูโอ เขารู้สึกอยู่เสมอว่าด้วยอารมณ์ร้ายของทางเฮาเขาอาจจะมีความขัดแย้งกับซูยุนเตาและคนอื่นๆในภายหลัง ลิตเติ้ลซานเสี่ยวซานอยู่บ้านหรือเปล่า เมื่อเขามาที่บ้านของทางเฮาโอแจ็คตะโกนเข้าไปในบ้าน คุณปู่แจ็คฉันอยู่นี่เข้าไปข้างในกันเถอะ เสียงของถังซานดังมาจากในห้อง ซูหยุนเทาและแมทธิวนัวมองหน้ากันและแมทธิวนัวถามด้วยเสียงแผ่วเบาว่านี่คือบ้านของเด็กคนนี้หรือเปล่า ซูหยุนเทาไม่แน่ใจเล็กน้อยพยักหน้าและพูดว่าควรจะเป็น พวกเขาตามแจ็คผู้เฒ่าเข้าไปในบ้าน ถังซานซึ่งกำลังทำอาหารเช้าอยู่ในบ้าน เห็นซูหยุนเทาและแมทธิวนูสีหน้าของเขาตกตะลึง ลุงซูหยุนเทา คุณมาที่นี่ทำไม นี่คือปรมาจารย์แม็กซิลนูโอจากสาขา WU ฮุนของเรา ซูหยุนเทาแนะนำมาซิลนูโอถัดจากเขาให้รู้จักกับทังซานก่อน ทังซานทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีอาจารย์หมาซิลนูเอ เรียกฉันว่าปู่แมทธิวนูโอ แมทธิวนูโอยิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันไม่สามารถเป็นเจ้านายได้ ซานน้อยทำไมข้างนอกเสียงดังจัง ในเวลานี้เสียงของทางเฮามาจากห้องด้านหลังจากนั้นเขาก็ออกมาพร้อมกับผมที่ยุ่งเหยิง และเมื่อเขาเห็นแมทธิวนูโอและคนอื่นๆเขาก็ขมวดคิ้วและถามด้วยน้ำเสียงไม่ดี พวกเขามาที่นี่เพื่ออะไร ถังซานมองไปที่ถังห่าวพ่อ จากนั้นเขาก็มองไปที่แมทธิวนูโอและสุยุนเตาเขาไม่รู้ว่าพวกเขามาที่นี่เพื่ออะไร แมทธิวนูโอมองไปที่ทางเฮาด้วยรอยยิ้มและพูดว่า สวัสดีเราเป็นปรมาจารย์วิญญาณของสปิริตฮอลล์และเรามาที่นี่เพื่อตามมาหาทางซานและเชิญเขาเข้าร่วมสปิริตฮอลล์ของเรา เข้าร่วมหอวิญญาณ ทางเฮาขมวดคิ้วและโบกมือทันที พวกเจ้าไปให้พ้นข้าจะไม่ให้เขาเข้าร่วมสปิริตฮอลล์พ่อ ถังซานมองดูถังห่าวด้วยความประหลาดใจ โดยไม่รู้ว่าทำไมปฏิกิริยาของเขาถึงใหญ่โต แมทธิวนูโอและสุยุนเตาก็ประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกัน ทั้งสองขมวดคิ้วพร้อมกัน ซูหยุนเทาก้าวไปข้างหน้าและพูดว่า ทำไมคุณไม่ปล่อยให้เด็กคนนี้เข้าร่วมสปิริตฮอลล์ ทางเฮาพูดอย่างกระวนกระวายใจ ไม่มีเหตุผลรีบออกไป ทางเฮา โอแจ็คตะโกน เขาดูด้วยความตกใจ ทางเฮาไม่ได้ดูโอกาสที่เขาเล่นเมา โอกาสตอนนี้คืออะไร คนที่คุยกับคุณคือปรมาจารย์จิตวิญญาณสองคนสถานะของคุณคืออะไรและคุณพูดอะไร คุณมันเลว ซูหยุนเทารู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย เขามองไปที่ถังหาว ทางเฮาเพิ่งดื่มโดยก้มหน้าลงโดยไม่สนใจปรมาจารย์จิตวิญญาณสองคนของวัง WU ฮุน เมื่อซูหยุนเทาอดไม่ได้ที่จะเคลื่อนไหว หมาซิ่วนอไอวอก็ยื่นมือออกไปหยุดเขา แมทธิวลูโอมองไปที่ถังซานอย่างเสียใจและถอนหายใจ ดูเหมือนว่าถังซานจะไม่มีชะตากรรมกับสปิริตฮอลล์ของเราเฮขอโทษนะไปกันเถอะหยุนเทา อาจารย์คุณ ซูหยุนเทามองไปที่แมทธิวลูโอด้วยความงงงวย ไปกันเถอะ แมทธิวลูโอออกจากบ้านของทางเฮาโดยไม่หันกลับมามอง ซูหยุนเทาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมองถังเฮาอย่างแข็งกร้าว และจากไปพร้อมกับแมทธิว ทางเฮาทำไมคุณไม่ให้เซี่ยวสารเข้าร่วม WU ฮุนพาเลส โอแจ็คมองไปที่ทางเฮาอกหัก เหมือนมองดูคนบาป ฉันไม่จำเป็นต้องเตือนคุณว่าสปิริตฮอลล์แข็งแกร่งแค่ไหนใช่ไหมมันเป็นองค์กรที่ทรงพลังที่สุดในแผ่นดินใหญ่ ถ้าเซียวซานสามารถเข้าสู่ Hall of Spirit ได้จะดีกว่าไหมถ้าไปที่นูโอดิง Elementary Soul Master Academy อนิจจาเซียวซานเป็นเด็กดีทำไมเขาถึงน่าสงสารนักและด้วยพ่อที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และเสื่อมทราม อนาคตที่สดใสของเขาจึงพังพินาศ ทางเฮาไม่ต้องการคุยกับโอแจ็คเลยเพียงแค่มองไปที่ทางซานอย่างจริงจังและพูดว่า คุณห้ามเข้าร่วมสปิริตฮอลล์ถ้าคุณกล้าเข้าร่วมฉันจะหักขาคุณ